คนนะเขาเหนื่อยมาเขาอยากดูความบันเทิงก่อนนอนอ่ะแต่เนี่ยเขา
นี่คือเรื่องจริง
อ๋อ
เหนื่อยคือเขาต้องการทิ้งลาแล้วนอน
นอนนอนเลยพัก
ใช
เลยอะไร
ผ่อนเลย
่นอนคือนอนค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ นอนคือนอนแต่แต่ไอ้เราอ่ะอยากดูความบันเทิงดูนั่นดูนี่แล้วกว่ามันจะหลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันก็เลยตกลงไม่ได้แต่แต่ทุกวันนี้ก็เลยแบบโอเคยอมเขาในเมื่อเขายอมให้เราเปิดไฟห้องน้ำเราก็เลยเพิ่มความบันเทิงให้เราอีกก็คืออ่ะเรามี
นอนคือนอน
iPad เรามีหูฟังแต่ทีเนี้ยเราคุมโปพอคุมโปนางก็ยังพยายามที่จะเอาสายตาของนางลอดผ้าห่มเราเข้าไปอีก พอทัวร์ค่ะเลือกห้องทุกคนก็จะจับคู่กันว่าใครจะนอนห้องคู่กับใครห้องคู่กับใครลาล่าเป็นคนที่นอนเปิดทีวีคือเป็นคนที่ชอบดูอะไรสนุกสนานอยู่กับแสงสีแล้วหลับได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามืดปุ๊บหลับไม่ลงแต่เนี่ยเขา
อ่า อ๋อ
ขอมีแสง
จะ
ต้องมืดสนิท
ทึบ มืดสนิทไปเลยเราก็เลยโอเคดีแล้วเราเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ใช่ค่ะ แต่สถานการณ์มันก็เปลี่ยนไปค่ะหลังจากนั้นก็คือแบบว่าเออบางคนเขาก็ไปแต่งงานอะไรเงี้ยมีลูกมีผัวมีเมียอะไรไปแล้ว
อ่าอ่า
เราก็เลยจำเป็นต้องมาอยู่ห้องด้วยกันซึ่งเราก็ไม่อยากอยู่เลยเพราะการใช้ชีวิตคือเราต่างกันมาก
อืม
อ่าอ่าอ่า
ใช่นอนไม่เหมือนกันกินอยู่ไม่เหมือนกัน
โอ้โหมันมันตรงข้ามเลย
มันยากมาก
ใช่คือแบบครั้งแรกไม่ยอมไม่ยอมหนูเลยไม่ยอมแล้วหนูก็ไม่ยอม
นะ
เราเราตกลงกันว่าเราจะต้องนอนแบบไหนเราถึงจะนอนหลับใช่ไหมเขาบอกว่าเขาขอเปิดทีวีแต่ว่าขอตั้งเวลานะอ๋อโอเค
ครับ
ต้องตั้งเวลาก็เลยโอเคงั้นขอสามสิบนาทีเราก็ตั้งรีโมทไว้สามสิบนาทีค่อยมันตัดอัตโนมัติเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่แต่ภายในสามสิบนาทีคือหนูไม่หลับเข้าใจไหมคะหนู
ใช่
คือเขาได้หลับก่อนแล้ว
ไม่หลับเลย
โอ้หนูก็ต้องรอ
อ่า
ใช
รอจนกว่าจะหลับ
่
รอจนทีวีดับปุ๊บไฟมันถึงจะมืด
มันดับปุ๊บใช่แต่บางทีเราคือแบบ มันโมโหแล้วอ่ะคือเราง่วงนอนทำงานมันหนักๆคือเราเราอยากนอนแล้วบางทีมันหลับไปแล้วมันไม่ถึงสามสิบนาทีเขาหลับไปแล้วหนูก็
ค่อยๆย่อง
หนูก็หา หาอาหารีโมททีวีว่ามันอยู่ไหนอยู่โต๊ะก็ไม่มีอยู่ที่นอนก็ไม่มีมันอยู่
รีโมท
คือตอนนี้ในห้องเนี่ยจินตนาการว่ามีแค่แสงจากทีวีใช่ป่ะอ่ะคราวนี้มันก็จะมืดๆหน่อย
ไหนวะ ใช่ ค่ะ มืดมืดเราก็ย่องย่อง มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ในมือมัน
ถือไว้เลย
ใช่หนูจะทำยังไงวะจะหยิบเราก็เกรงใจใจมันจะตื่นมันต้องมาดูทีวีอีกเริ่มใหม่อีกสามสิบนาทีใหม่อีก
มันก็ตื่น อ่า
โอ้หนูแบบเบื่อมากจนแบบลากไม่ไหวแล้วอะหลับก็คือหลับนอนก็คือนอนฉันจะให้เธอเปิดไฟห้องน้ำแต่ทีวีเธอต้องดับนะ
อืม
อ่ะเนี่ยเราต้องแลกกัน
อ๋อมีต่อรองกันอย่าง
ต่อ
ใช่
นี้
รอง
เราต้องต่อรองกันอะเราต้องมาแบบครึ่งทางอะ
ครึ่งทางอาทีนี้
ทำไมเราไม่คิดแล้วเราไปนอนในส้วมเลยอะ
มีรุ่นพี่ที่เคยนอนด้วยกันไล่หนูไปนอนห้องน้ำแล้วหนูบอกว่า
เออ
มีพี่เอที่เป็นลำด้วยกันพี่เอพี่เอเรานอนเถอะก่อนหน้านั้นไปนอนด้วยกันพี่เอเรานอนเถอะ มัน หนูนอนไม่หลับ ถ้างั้นลูลูไปอยู่ในห้องน้ำก่อนไป <laughs> แบบนี้ก็มีด้วยเหรอไล่หนูไปอยู่ห้องน้ำนี่คือเรื่องจริง
คือเขา บางคนอ่ะเขาเหนื่อยมาเขาอยากดูความบันเทิงก่อนนอนอ่ะแต่เนี่ยเขาเหนื่อยคือเขาต้องการทิ้งร่างแล้วนอน
อ๋อ นอนนอนเลยพัก
ใช
เลยอะไร
ผ่อนเลย
่นอนคือนอนค่ะ
อย่างเงี้ยใช่ นอนคือนอนแต่แต่ไอ้เราอ่ะอยากดูความบันเทิงดูนั่นดูนี่แล้วกว่ามันจะหลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบมันก็เลยตกลงไม่ได้แต่แต่ทุกวันนี้ก็เลยแบบโอเคยอมเขาในเมื่อเขายอมให้เราเปิดไฟห้องน้ำเราก็เลยเพิ่มความบันเทิงให้เราอีกก็คืออ่ะเรามี
นอนคือนอน
iPad เรามีหูฟังแต่ทีเนี้ยเราคุมโปพอคุมโปนางก็ยังพยายามที่จะเอาสายตาของนางลอดผ้าห่มเราเข้าไปอีก
เราเรามี iPad แล้วนะเรามีคุมโปงแล้วนะ
ใช่
ไม่ได้แสงมันออกมาพี่วิลลี่
โอ้มันมีแสงที่
ดู
ใช
ใช่
มันมา
่
แม้กระทั่งบนรถตู้ที่เราแบบอยู่ส่วนตัวของเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเวลานอนเราก็เลยแบบนี่ขนาดบนรถตู้ยังไม่ปล่อยให้เราแบบใช้แบบในส่วนโลกส่วนตัวของเราอ่ะเขาแอบได้ยินแบบเสียงมันทะลุออกข้างๆอย่างเงี้ยค่ะจะฟังให้หูมันแตกตายยังไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เสียงมันก็ออกมา
ใช่
ใช่
อีก
เสียงออกค่ะเสียง
ใช่ค่ะคือนอนได้แล้ว
เออ
ออก
นอนนอนนอนอะไรอย่างเงี้ยเออ
คือบังคับเขานอนนะ
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ไม่ไม่ไปนอนในห้องน้ำนะนอนระเบียง
เดี๋ยวอย่านอนระเบียงเลยค่ะนอนในห้องเดียวกันดีกว่า